สวัสดีครับสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ มีอาการสั่นนะครับ เวลาที่เราจะเร่งเครื่องใช้งานนะครับ ให้ดูที่ใบมีดตัดหญ้านะครับ ว่าลงล็อกไหมนะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่าใบมีดตัดหญ้านะครับ ไม่ลงล็อกนะครับ ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับ แสดงว่าไม่สนิท อาจจะรีบเกินไปนะครับ วางใบมีดลงแล้วก็รีบขันน็อตนะครับ หรือด้านล่างนะครับ อาจจะมีเศษไม้เศษดินนะครับ อยู่นี่นะครับ มีเศษไม้อยู่นะครับ ก็ให้เอาออกนะครับ นี่นะครับ แล้วค่อยใส่ใบมีดนะครับ ก่อนใส่ก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามีสิ่งสกปรกดินโคลนหรือว่าเศษไม้ อยู่บนฐานรองตัวนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่ใบมีดลงไปเลยครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ